บ่าวทีสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเลขเด็ดฮานอยฮานอยเลขเด็ดทางช่องทาง เลขเด็ดบ่าวทีนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับซึ่งตรงกับ วันพฤหัสบดีที่ 12 นะครับกุมภาพันธ์69นะครับผมเนาะนะครับกำลังบรรยากาศสดชื่นมาฝากนะครับให้ชมดอกไม้วันนี้นะพี่มาชิกรู้แล้วว่าดอกอะไรบางคนเนาะนะครับผมนะสวยนะครับกำลังออกดอกเลยกำลังออกต้นนะครับสำหรับวันนี้ก็คัดเน้นเหมือนเดิมนะมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยซึ่งฝั่งนี้นะครับ เด่น3ตัวนะมาชิกแล้วก็ผมก็มาเน้นพี่ปกวีด้วยนะครับเมื่อวานผมเน้นที่8นะครับสำหรับเมื่อวานโอ้โหนะครับก็ลุ้น นะครับนั่งลุ้นเหมือนกันแหละว่าจะลงหรือเปล่าเมื่อวานนะมาชิกนะครับก็คัดเน้นเหมือนเดิมนะมาชิกก็คัดแล้วนะครับพิสูจน์เป็นทางนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะมาชิกเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1ใจด้วยนะมาชิกนะครับผมเนาะนะครับยังไงวันนี้ก็นะครับเน้นเหมือนเดิมเน้นคือเก่านะครับผมพิสูจน์เป็นทางนะครับถ้าเกิดที่ชอบก็แคปไว้จดไว้เนาะนะครับสำหรับแนวทางผมก็คัดแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลกันแล้วค่อยไปดูฮานอยวันนี้กันนะครับยังไงขอให้สดชื่นกันยังไงขอให้มีโชคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะนะครับ สวัสดีสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะตามกันต่อนะครับสำหรับเลขเด็ดฮานอยวันนี้นะครับ นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเนาะนะครับเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1ใจด้วยนะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับต้นคลิปนี้ก็จะมีนะครับบรรยากาศแบบสบายๆนะครับให้ชมนะครับตามธรรมชาติเมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะครับตอนเย็นๆนะตอนผมไลฟ์นะครับผมโอ้โหนะครับตอนเช้ามาก็บรรยากาศดีนะครับดอกไม้ก็สวยด้วยนะครับผมเนาะนะครับก็จะนำบรรยากาศแบบ บ้านๆมาให้พี่มาชิกได้ชมกันนะครับสำหรับต้นคลิปเนาะนะครับจะได้แบบไม่เบื่อ นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับเลขเด็ดฮานอยฝั่งนี้เน้นพี่ปกวีด้วยนะครับ นะครับเด่น3ตัวในมาชิกนะครับพอสรุปผลก่อนนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับเป็นมัดรวมนะครับ482เมื่อวาน นะครับในตัวเด่นนี่สามารถที่จะตัดเป็นคู่ได้เหมือนกันนะโอ้โหจะว่าไปแล้วถ้าตัดคู่นี่ก็จะมาที่82ในรอบพิเศษด้วยนะครับสำหรับ ในตัวเด่นเนาะนะครับเป็นมัดรวมนะเทียบเคียงสีน้อยมีน้อยขีดน้อยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ น้อยขีดเนาะ พิเศษนะ ปกติเนาะ แล้วก็ VIP นะครับผม น้อยขีดเมื่อวาน834นะครับ834 92โอ้โหนะครับ ถ้าเป็น3นี่ได้เรื่องเลยเมื่อวานนะครับ834เนาะ นะครับ92พิเศษนะ61582 82นะเมื่อวานพี่ปกวีผมเน้นที่8นะครับ แล้วก็ปกตินะครับ69293นะครับ VIP 10771นะครับสำหรับ VIP นะครับ นะครับผม เดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับผมเป็นมัดรวมนะสมาชิกนะครับผมเนาะเด่น3ตัวเนาะนะครับ กระชากเมื่อวานนะครับ77589นะ77589กระชากมาชุดนี้นะครับ ขอบคุณที่มาเช็คด้วยนะที่ยังมาติดตามรับชมนะครับผมกระชากมาชุดนี้เนาะ นะครับแล้วก็น้อยกิจ น้อยกิจเมื่อวานนะครับ3 834 92 834นะครับ น้อยกิจมาชุดนี้43นะครับ นะครับ ฝั่งนี้คัดนะครับ มาทั้งในทางสูตรแล้วก็ในทางสถิติผมมาไว้ตรงนี้นะครับ คัดแล้วคัดอีกนะครับสำหรับในทางผมเนาะแล้วก็92 92มีไหม92มาชุดนี้อีก นะพอย้ำนะครับสลับสูตรในทางฝั่งนี้ผมนำในทางสถิติแล้วก็ในทางสูตรผมมามัดรวมไว้แล้วก็คัดมานะ แล้วก็มาเน้นพี่ปกวีนะครับจะได้มีความต่างนะ เพราะมันเป็นช่องสำรองผมไม่อยากให้ช่องนิ่งไปนะครับ34แล้วก็92เนาะนะครับ แล้วก็พิเศษนะ61582 61582จะว่าไปแล้วมาในตัวเด่นเลยนะมาชิกนะครับ นี่ก็มาชุดนี้อีก นะครับในตัวเด่นนี้ก็มาเป็นคู่ได้เหมือนกันนะครับ615ไม่ลงนะ ปกตินะ692นะครับ93 92มาอีกนะครับผม93 692 93ไม่มีนะครับผม แล้วก็ VP นะครับ10771อันนี้10771ไม่ลงเนาะ นะเมื่อวานนี้เบิ้ลไม่ลงเนี่ยมาเช็คเมื่อวานนะครับสรุปเมื่อวานนะครับผม นะครับ สรุปเมื่อวานนะครับ3 4 9 2 9 9 2แล้วก็8 2 2 8แล้วก็92อีกนะครับก็โอ้โหนะครับ อันนี้กาชาด อันนี้ พิเศษอันนี้ปกตินะครับแล้วก็นาเขตสำหรับเมื่อวานก็ดีใจกับมาเช็คผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานนะครับพี่ปกวี มานะ พี่ปกวีมาพิเศษนะครับสำหรับ82แต่ก็มาเป็นคู่ด้วยเอ้านะครับ <laughs> เอาก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตามกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็คัดเน้นเหมือนเดิมคัดเน้นคือเก่าในมาชิกนะครับผม ขอบคุณทุกความคิดดีๆด้วยนะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะครับผม ลงคลิปเป็นประจำนะสมาชิกช่วงนี้ก็ลงคลิปเป็นประจำเนาะนะครับแต่ว่าอาจจะลงช้าไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันโหลดนานนิดนึงนะครับผม แต่ก็ลงคือเก่านะครับผมเนาะนะครับ นะครับตามกันต่อเนาะเลขเด็ดฮานอยนะครับ เลขเด็ดฮานอยเนาะ เลขเด็ดฮานอยวันที่ 12 นะ ทับ 2 ทับ 69นะครับคัดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ดีด้วยนะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะครับผม มาดูในตัวเด่นนะเด่น3ตัวคือเก่านะครับผม ผมเด่นนี่นะวันนี้นะครับ9นะครับ2 3นะครับมาตรงใจไหม9 2 3 3 2 9วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเน้นพี่ปกวีนะครับในตัวเด่นบางทีเข้ามาเป็นคู่นะเมื่อวานนี้มาที่82นะครับผม มาในรอบพิเศษด้วยนะครับผมแล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวเด่น9นะ97 98 90คัดแล้วนะครับผมแล้วก็เด่น2อ่ะ24 25 26นะครับแล้วเด่น3อ่ะ34 36 38นะสำหรับ เด่น3เบิ้ลนะครับ22 33สำหรับในทางเบิ้ล ตรงใจไหมตรงใจแคบเลยนะครับ นะครับมาดูในตัวเน้นนะครับผมเนาะนะครับสลับในชุดจับคู่เด่นเนาะนะครับเด่น9นะมี97 98 90นะครับเด่น9ผมเน้น9009ในช่วงนี้ระวัง6เนาะเผื่อกระดกหัวนะนำให้ระวังแต่ไม่ได้บอกว่าตัวเดียวกันนะครับผมเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยและเด่น2อ่ะ24 25แล้วก็26นะครับสำหรับเด่น2ผมเน้นนะครับ2552นะครับแล้วเด่น3ล่ะ34 36แล้วก็38นะครับสำหรับเด่น3ผมเน้นนะครับ อันนี้ระวังกระดูกหัวหน่อยไหม39เนาะเอานะครับดูแล้วกันให้มาเช็คนะครับถ้ามีกำลัง22 33นะเบิ้ลนะครับวันนี้นะครับผม ยังไว้ใจไม่ได้เมื่อวานเบิ้ลไม่ลงนะมาเช็คไม่แน่วันนี้นะครับผมแคบเลยนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผม3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผมเนาะนะครับ3ชุดเหมือนเดิมนะครับ7นะ4 4โอ้โหเบิ้ลเลยวันนี้นะครับแล้วก็8 5 6นะแล้วก็0 6 8นะอันนี้0 6 8นะครับ ตรงใจไหมตรงใจแคบเลยนะครับ เมื่อวานนี้เบิ้ลไม่ลงนะครับวันนี้ไม่แน่มาเช็คนะครับ อ่ะนะครับมาดู พี่ปวีผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ปวียังไงขอให้มาในตัวนี้ในมาชิกนะครับวันนี้เนาะนะครับ นะครับก็ลุ้นทุกวันนั่นแหละลุ้นทุกครั้งเนาะนะครับ923329นะบางทีในตัวเด่นเนี่ยบางทีเข้ามาเป็นคู่ต้องระวังไว้ด้วยในมาชิกโอ้โหจะมาอีกไหม92นะครับเมื่อวานนี้มา2รอบแล้วนะครับผมเนาะอ่ะนะครับคัดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะเลขวิ่งผมวันนี้ผมเน้นที่3นะ บวก3นอพี่ปกวีนะครับเด่น3วันนี้นะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับยังไงวันนี้ขอให้3มานะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับถ้าเด่น3ก็จะมี3 4 3 6 3 8นะอันนี้ระวังกระดกหัวหน่อยนะครับถ้าเด่น2ก็จะมี2 4 2 5 2 6ถ้าเด่น9ก็จะมี97 98แล้วก็90ผมเน้น90 25แล้วก็36สำหรับวันนี้อ่ะยังไงขอให้มาในตัวนี้ในมาชิกสำหรับวันนี้ขอให้เน้นถูกตัวนะครับผมนะครับพี่ปกวี เด่น3วันนี้เนาะนะครับอ่ะนะครับขอให้เดินดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวเลขทั้งหมดเนี่ยคัดตัวเด่นมาทั้งในทางสูตรแล้วก็ในทางสถิติมารวมไว้ที่นี่นะมาชิกแล้วผมก็มาเน้น พี่ปกวีด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิก ไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมพิสูจน์เป็นทางเนาะสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับทางผมก็คัดแล้วนะครับที่เย็นนี้มาลุ้นกันนะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ